สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับมาพบกับเรานะครับ
สวัสดีครับพี่แซม
มามา
ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
โอ้ย ทีหลังเลย
อ้าวโอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ยหนุ่มๆของเรา
นี่นะครับจะ on tour เลยนะครับไม่รู้จะไปไหนดีนะครับมา
จะ on tour สองหนุ่มอีกแล้วนะคะ
มามามา เดี๋ยวเราจะให้ ควานพาเป็นคนบังคับช้างนะครับวันนี้
ฮะ เอาจริง
เราก็ เป็นผู้ช่วยนะครับมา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 
เอาจริงใช่ไหม
มาควานมา
อ้าวตัวไหนจะให้แม่
มาควานมา
ขึ้นเชือกไหนครับ
แล้วแต่อยากให้ไปขึ้นเชือกไหนก็เลือกอะไรครับ
โอ้ เอาพี่ขวัญดีกว่าเอาพี่ขวัญดีกว่า
เชือกไหนดีครับ มาครับมา
แต่ว่าขึ้นแบบนี้ไม่ได้หรอกพ่อ
เดี๋ยวเราจะมารอดูก่อนนะครับว่าจะขึ้นช้างได้ไหมครับ
ขึ้นแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ครับควานช้างก็ต้องขึ้นขาช้างเขา
โอ้ย จริงๆ
เขาไม่มีหรอกครับว่าจะให้ช้างนอนนะครับลุกๆนอนๆไม่เคยมีหรอกครับ
อ่ามี มีมี เราต้องให้พี่ขวัญนอนครับถ้างั้นเราขึ้นไม่ได้
ไม่คือครับไม่คือ
อายเขาอายเขา
เราก็อยากลุ้นนะครับว่าจะขึ้นช้างแบบควานช้างได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพี่ขวัญนี่จะยกขาไม่สูง
ขึ้นพี่แซมก็ได้ครับงั้น
และอีกอย่าง คุณแม่นี่ก็
นะ
โอ้ตัวอ้วน
อ้าว
เดี๋ยวจะลำบากเจ้าดันตูดอยากอายเขานี่คนตรงนี้เยอะด้วยเนี่ย
มา เดี๋ยวเราไปขี่หลบมุมก็ได้ครับกลัวอายเขา
<laughs> อายเขาแน่นอนเพราะว่า
มามามา
เดี๋ยวนี้นะคะตั้งแต่ไปผ่าตัดมารู้สึกแบบว่ากำลังท้องไม่ค่อยมีแล้วก็น้ำหนักตัวก็เยอะ
เราต้องไม่อยากอยากอยากให้ เอฟ ซี นะครับได้ดู ว่าควานหญิงของเราก็เป็นงานนะครับอันนี้มานอนอย่างนี้มัน่ไม่ไม่สมศักดิ์ศรีนะครับ
มันเป็นอยู โอ้ยเอาแบบนอนก่อน
เอาท่านอนใช่ไหมครับ
ใช่
ท่ายืนไม่เอา
วันหลังค่อยท่ายืนเราไปทีละสเต็ป
มามามา ควานนอนลง
เอายังเอาแบบเอาเอาแบบหมูแบนนะครับ
ควานนอนลงควานนอนลง ควานนอนลงเลย นอนนอนลงนอนลงควานนอนลง ลงดิ ควานนอนลงดิ
มาลงหน่อยครับพี่ขวัญ
ลง
แต่ถ้าจะขึ้นขาคุณแม่ไม่ไหวนะคะ พี่ขวัญตัวสูง
ลงดิ ครับ
โอ้
เอา
ลืมรองเท้าครับ
เอาเลยครับเอ๊ะ
ลืมถอดรองเท้าไว้
เวลาให้ถูไม่ถูเลย
รองเท้าเราจะหายไหมนี่อยู่นี่
ไม่หายแล้วครับมันของราคาเก้าสิบเก้าบาทเอง
ขึ้นทางไหนนี่
เอาก็แล้วแต่นะครับจะขึ้นตรงไหนก็ขึ้นได้ก็ขึ้นไปเลยครับเอา
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้อ่า ขอขึ้นทาง
เอา
ก่อนนะ
เฮ้ย
จะขึ้นได้ไงก็ทางนี้นะ
ฮี ทูสองทูทู
ต้องไปทางนู้นนะ
อืมว่าควานนี่ไม่คือเลย <laughs> ว่าแต่หมูเบลนนะครับ อ่ะ ขึ้นได้ยังครับ โอ้ เบนแซมเบนถอย อี เราว่าควานเราไม่เป็นงานนะครับนี่ อ้าว
ไม่มีทางไปเนาะ
อี ไปไหน
หาทางขึ้นช้างอยู่ค่ะ
โอ้เราลำบากใจเลยนะครับกับค้วานเรา
โอ
โอ้แค่นี้ก็จะไม่ไหวแล้วนะครับ
ไม่มีทางขึ้น
เออ
ไม่ได้พ่อ
เออ
ขึ้นไม่ได้
เอ๊ะ โอ้ ลำบากใจกับควานนะครับเรา โอ้ย ขึ้นสองชั่วโมงแล้วครับกว่าจะขึ้นได้นะครับ
โอ้มันไม่ใช่มืออาชีพเนาะ
โอ้ย นี่ครับเพราะว่าเรียนรู้มากับการขี่ช้างก็ นานแล้วนะครับก็น่าจะเก่งแล้วนะครับว่าแต่หมูเบลนนะครับ โอ้
มันไม่ได้ตัวเล็กๆผม
รู้รู้แล้วนะครับว่าหมูเบลนมันได้มาจากไหน <laughs> โอ้
ขนาดนอนยังหอบเลย
โอ้ยตายแล้วงานนี้นะครับ
แต่ถ้าขึ้นได้แล้วก็
เพิ่งเพิ่งเข้าใจครับเพิ่งเข้าใจ กำลังเห็นวันนี้นะ <laughs> มาแซมมานี่แล้วแซม เอาก็หยุดก่อนวะ มาแซมมาเร็วมา แซมมานี่เร็ว นี่ครับก็จะพา
นานแล้วนะคะไม่เคยได้ขี่ช้างเนาะ
จะพา on tour นะครับวันนี้ก็จะพาขี่ช้างคุยสาวดูครับจะคือไหม มาแซมมานี่มา มาครับมา เคยแต่นั่งคุยกันนะครับไม่เคยขี่ช้างคุยกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่า คุยกันบนหลังช้างมันจะสนุกหรือมันมันขนาดไหนนะครับ นะไปครับ อันนี้ครับก็ ไม่แล้วแต่ควานเขาจะพาไปนะครับจะพาไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ช่วยใช่ไหมคะ
ว่าไงสาว มีผัวเราไป
บอ
ผมมีผัวนะครับ
คันว่าบอมีมีคนเตือนบ่ล่ะ
เราก็น่าจะมีเชื่อนะครับว่าไม่มีผัว มีแต่แฟน นี่ครับพอเดินผ่านตรงนี้ก็จะเป็นทองคำทองแท่งนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับก็ จะพาช้างทุกเชือกของเรานะครับได้ เดินออกกำลังกายนะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยฮะ
วันนี้แม่ทัพขี่เองนะครับพี่พี่ขวัญนะครับมากับพี่ขวัญวันนี้
มาดูว่าจะบังคับไปได้หรือเปล่านะคะ
นี่ครับ อ่า โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
อืม
ช้างตัวใหญ่ยังบังคับได้แล้วครับได้ภาษาอะไรนะครับกับ
แต่ว่า ควานช้างใช่ไหม
กับควานช้างนะครับตัวเล็กๆนะครับ
มือเล็กด้วยใช่ไหม
นี่ นี่โอ้นี่ผู้คุมเราไม่เคยพลาด นี่กาแฟ
ตอนนี้เราคลอง ถนนเส้นนี้ของเราคลองนะคะ คนละเลนนะคะ
นี่ครับ
ฮะ
นานๆค่ะจะเห็นอ่าควานพาได้ขี่ช้างบ้างนะครับส่วนมากก็จะเป็นโคฉก
ไม่ใช่จะเป็นปีเลย
อยู่ข้างล่างนะครับส่วนมากนะครับส่วนเราก็ จะเป็นผู้กำกับนะครับกับการแสดงนะครับ
อืม ผู้แสดง
อืมผู้แสดง
กำกับ
โอ้ย
รถรถรถ
รถมานะครับรถมาต้องรีบรถรถก่อน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไว้ให้ช้างของเรานะครับได้พักกินอาหารนะครับแล้วก็นั่งคุยกันนะครับ พาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศนะครับในช่วงยามเย็น ที่หมู่บ้านช้างนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นก็จะพาช้างทุกเชือกนะครับ ได้เดินออกกำลังกายได้ยืดเส้นยืดสายนะครับนี่ ดูครับว่า วันนี้ควานพาของเราจะพาพี่ขวัญไปทางไหนนะครับ ต้องรอติดตามนะครับ
เข้าป่าแล้วตอนนี้
โอ้คนไร้ชอบป่า นี่คือตอนนี้ก็เรานั่งอยู่บนพี่ขวัญนะพี่แซมนะครับตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ใครขี่รถผ่านเขาก็จะจะกลัวเราหน่อยนะ ฮะ เพราะว่าเขาไม่กล้าขี่รถใกล้เรา
เพราะ ไม่เขาไม่มั่นใจนะครับเขาไม่มั่นใจควานช้าง
ใจควาน
เขามั่นใจช้างแต่เขาไม่มั่นใจควานช้างนะครับ นี่อยู่บนพี่แซมนะครับนี่ ก็ ธรรมดานะครับอ่าทำอะไรที่โลก เขาจำแล้วก็จะไม่ค่อยทำทำอะไรที่โลกเขา อ่าอะไรนะ โลกเขาโลกเขาจำ นั่นดูครับจะไปกินหญ้าเขานะครับโอ้โห จะผ่านอะไรไหมครับมา มารุ้นช่วยกันนะครับกับควานพานะครับวันนี้
กาแฟก็ลุ้นช่วยเหลือเกินนะคะ
กาแฟของเราเป็นผู้กำกับพาชีวิตฉันมีแต่หมานำทางนะครับ <laughs> จะไปที่ไหนมีหมานำนะครับ โอ้หนทางอีกยาวไกลนะครับวันนี้ไม่ ได้ไปไกลเท่าไหร่ครับยังมากก็อ้อมแค่หมู่บ้านช้างก็จะกลับนะครับ
อ้อมอ้อมรอบอ้อมรอบเล็กๆพอ
อ่าอ้อมรอบเล็กๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับใน โครงการ พจนาจักรของเรานะครับ ว่าน่าอยู่ขนาดไหนนะครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับอยากมาเที่ยวมาชมนะครับก็เชิญชวนนะครับหลังจากโควิดซานะครับแต่ช่วงนี้ก็เหมือนว่านะครับ
ช่วงนี้เก็บตัวอยู่บ้านก่อนนะคะ
ไม่รอกันเลยนะครับไม่รอเลยนะครับ
เอาให้ดูให้ดูว่าจะคุมพี่ขวัญไปได้หรือเปล่า
ไม่รอพี่เซมเลยนะครับไม่รอพี่เซมเลยวันนี้จะจัดเองเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับต่อต่อไปเราก็จะได้เฮงานคู่นะครับ อ่าให้ควานพานะครับขี่พี่แซมหรือพี่ขวัญก็ได้ อ่าเราต่อไปเราก็จะรวยกันแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าเรารับงานทีละสองเชือกสองเชือกเลยนะ
แล้วใครจะเป็นตากล้องทีนี้
ตากล้องก็ <coughs> ให้หมูเบนกับน้องเพนนะครับ อืม ต่อต่อไปนะครับเราจะ อ่ารวยด้วยกันนะ <laughs> มันมีรวยอยู่สองอย่างนะครับรวยที่หนึ่งก็คือรวยเงินรวยทองนะครับ บางอีกรวยหนึ่งก็รวยหนี้รวยสินเนาะ
โอ้ขอขอ รวยแรกดีกว่า
อ่าขอรวยเลขนะครับ ยังไงก็ ใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม แต่ว่านี่คือการเกริ่นๆไว้เฉยนะครับแต่เวลามีงานจริงไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเหงานนะครับแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่ไม่ใช่ธรรมดา
อ่าว่าไหนจะบังคับช้าง ไหนจะอ่าดู แขกดูอะไรโอ้หลายๆอย่างนะครับไหนจะ
อันนี้แค่ถ่ายคลิปก็ มันเป็นอีกอย่างถ้าเหงานก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มมาก
โอ้เพราะว่าไม่ไม่ธรรมดานะครับเหงานนี่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง ไหนจะดูคนบางคนก็ กินเหล้าเมายานะครับพูดก็ไม่
ด้านล่างเนาะ
ไม่ค่อยฟังกันนะครับ
บอกว่าอย่าเข้าช้างก็ไม่ฟัง
มันมันเป็นอะไรที่พูดยากนะครับกับการบังคับช้างนะครับคุมช้างไม่ใช่ธรรมดาควานช้างต้องเก่งนะครับ ทำไมเราไม่รับสองเชือกนะครับเพราะว่าเวลาเกิดอะไรมา ได้
ได้ไม่คุ้มเสีย
ไม่คุ้มกับคุ้มเสียได้ไม่คุ้มกับเสียนะครับอืม
สมมุติว่า งานนี้ได้ห้าพันใช่ไหม
อ่าเสียไปเป็นหมื่นนะครับ
เออไปเกิดอุบัติเหตุ
เอา
เป็นหมื่นเป็นแสน
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนอะในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเอาใจช่วยควานพาด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ยังไงก็ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะ
ค่ะ
จงสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
เงินไหลนองทองไหลมา ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับยังไงก็กล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับผม
สวัสดีค่ะ